ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ดีใจมากนะครับ สอบเสร็จแล้ว และผมก็จะได้ขึ้นป.4 และนี่ก็อยู่กับภูแล้วนะครับผม แล้วก็อุ่นใจตรงนี้นะ คืออุ่นใจทำบั๊กไม่ได้ ผมเลยต้องมาสอนนะครับนะ ตอนนี้แคนของผมก็ประมาณนี้นะ ส่วนค่าหัวผมก็ 2.6M นะครับ มา เดี๋ยวผมจะมาทำบั๊กอันนี้กันเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ แบบบั๊กแบบนี้นะครับ ขอรีเซ็ตก่อนนะ
เงียว ต้องกินขี้ด้วย
เอ้ย ไม่ใช่อุ่นใจ <laughs> เดี๋ยวฉันจะแบน โอเคนะครับ อย่างแรกให้เอาดาบคาตานะ หรือว่าคัตลาสออกมาก็ได้นะครับ สำหรับผมจะเป็นดาบคาตานะ แล้วก็กดสกิล Z พร้อมกับ use นะครับ ถ้าใครเล่นในคอมก็กดค้างไว้แบบนี้นะครับนะ แล้วก็กดไปที่ไอเทม กดรูปคาตานะนะครับ ปล่อยสกิล ปล่อยมือพร้อมกับกดอันนี้นะครับผมนะ ไม่ใช้ดาบ กดพร้อมกับสกิล กดพร้อมกับอันที่เขาเขียนว่า UNEQUIP นะครับ หนึ่ง สอง สาม ฟึบ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย